สวัสดีครับ ช่องหนุ่มสวนยางครับ วันนี้นะครับมาพูดคุยกันถึงเรื่องแสงสว่างบ้างนะครับ หนุ่มสวนยางจะเปิด playlist ใหม่นะครับ ชื่อว่าแสงสว่างนะครับ แล้วก็มีตัวแรกเลยนะครับ ที่จะนำมาให้ชมวันนี้นะครับ เป็นตัวที่หนุ่มสวนยางเนี่ย ใช้อยู่ประจำนะครับ แล้วก็ใช้ดีมากนะครับ ก็เลยจะมาบอกต่อนะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวนะครับ ของจีนแท้ๆเลยนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยดีมากนะครับ จากการที่ทดลองใช้อย่างสมบุกสมบันนะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวยี่ห้อ Trustfire นะครับ รุ่น H5R นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เข้ามาดูกันนะครับ ไฟฉายตัวนี้นะครับ ที่แรกเราตัวผมเองนะครับ ก็ไม่ทราบข้อมูลหรอกนะครับ ว่า ดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ก็จิ้ม ซื้อจากในแอป Shopee นะครับ ไม่ Shopee ก็ Lazada นะครับถ้าจำไม่ผิด2แอปนี่แหละครับ ก็ไปซื้อนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ซื้อตอนแรกเนี่ยราคาไม่ถึง500นะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ ส่งมาจากจีนโดยตรงนะครับ ตอนนี้เห็นราคาขยับขึ้นไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงหลักพันนะครับ ประมาณ 600-700 ประมาณนี้ช่วงนี้นะครับ แต่ช่วงที่หนุ่มสวนยางซื้อเนี่ยประมาณไม่เกิน500รวมค่าจัดส่งนะครับ เป็นไฟฉายที่ดีมากนะครับ ดีอย่างไรมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นตัวที่หนุ่มสวนยางใช้นะครับ ใช้อยู่ประจำนะครับตัวนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับ ดูสภาพนะครับ ใช้แบบไม่ถนอมนะครับ ใช้แบบใช้งานหนักเลยนะครับ เพราะว่า ในการทำสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางเนี่ยใช้ระบบเจาะเนี่ย ถ้าช่วงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ผมจะมีเวลาว่างช่วงเย็นนะครับ กับช่วงเช้านะครับ ก็จะมีช่วงเย็นเนี่ยพอการเจาะยางเนี่ยเจาะช่วงเย็นจนถึงหัวค่ำเนี่ยพอค่ำปุ๊บมันก็จำเป็นต้องใช้แสงสว่าง หรือว่าตอนเช้านะครับ เช้ามืดนะครับ ประมาณตี 5เนี่ย มันยังไม่สว่าง เวลาลงไปใส่หยอดน้ำกรดนะครับ ก็ต้องใช้ไฟฉายนะครับ ทีนี้เนี่ย ไฟฉายที่ใช้ในสวนยางเนี่ยจากการที่ทดลองใช้มา ที่ผ่านมือผมมาเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า10ตัวนะครับ ใช้ตั้งแต่ของดีๆเลยนะครับแพงๆเลยนะครับ จนไปกระทั่งถึงของถูกๆเลยนะครับ ไม่ ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับ สรุปแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ก็คือไฟฉายลักษณะนี้นะครับ ตอบโจทย์อย่างไรครับ สำหรับตัวหนุ่มสวนยางเองเนี่ยไฟฉายที่ใช้กับสวนยางนะครับ ไม่จำเป็นต้องสว่างมาก สว่างพอสมควรให้พอเห็นนะครับ แต่สำคัญก็คือมุมมองแสงต้องกว้างนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมองมุมภาพมุมกว้างนะครับ ระยะไกลไม่ต้องไกลมากนะครับ ประมาณ10 เมตร ประมาณ 10 เมตรเนี่ยโอเคแล้วนะครับ 10 เมตร 20 เมตรเนี่ยสำหรับความสว่างแบบที่มองเห็นแบบชัดๆนะครับ แต่ว่าสำคัญคือมุมมองมุมแสงเนี่ยต้องกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฉายตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าที่ทดลองใช้ดูนะครับ ตัวเนี้ย มุมมองไฟฉายเนี่ยจะเป็นมุมมองที่กว้าง นะครับ 2ความสว่างนะครับ สูงสุดเนี่ยประมาณไม่ประมาณนะครับ สูงสุดเนี่ย600 ลูเมนนะครับ 600 ลูเมนนี่ก็สว่างจ้าเลยนะครับ แต่ในการทำจริงๆแล้วหนุ่มสวนยางไม่ได้ใช้ ถึง 600 นะครับ เพราะไฟฉายตัวนี้ปรับระดับได้ 4 ระดับ มันจะมีแบบอ่อนๆเลยนะครับ แบบแสงไม่สว่างมากนะครับ แล้วก็ แสงระดับที่2นะครับ สว่างขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ระดับที่3สว่างมานะครับ พอสมควรนะครับ ระดับที่4สว่างที่สุดนะครับ600นะครับ ในการใช้งานเนี่ยหนุ่มสวนยางจะตั้งไว้ที่ระดับที่2นะครับ ก็คือสว่างขึ้นมาระดับที่2 3นี่รู้สึกจะจ้าไปเวลาเราเข้าใกล้ต้นยางแสงสะท้อนเข้ามามันเข้าตาแล้วมันจ้านะครับ แบบที่4เนี่ย เราใช้กรณีที่ว่าเราต้องการมุมมองที่ไกลขึ้นนะครับเราก็ปรับแบบที่4นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ประจำนะครับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ประมาณ2กับ3แค่นี้นะครับ2กับ3แค่นี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แบบมืดสนิทเลยใช้แบบนี้โอเคนะครับ ที่ใช้มาที่ประทับใจก็คือมาในกล่องเนี่ยเขาจะให้ สายชาร์จมาด้วยนะครับ แล้วก็แถมแบตเตอรี่นะครับ แถมถ่านนะครับมา1ก้อนนะครับ เป็นถ่าน 18650 นะครับ ซึ่งถ้าคนเล่นไฟฉายจะรู้ดีนะครับ ว่าถ่านแบบนี้นะครับ ข้อดีของเขาคือ ความจุ มันจะเยอะนะครับ ที่เห็น ติดไว้เนี่ยที่โฆษณาไว้เนี่ยจะอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมนะครับ ซึ่ง ทดลองเปิดดูเนี่ย 4-5 ชั่วโมงต่อเนื่องเลยนะครับ ในระดับ 2 ถึง 3 เนี่ยไม่หมดนะครับ อาจจะใช้ได้ 2 วันนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ไฟฉายนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของแสงสว่างที่โอเคแล้วมุมมองแสงที่กว้างนะครับ แบตเตอรี่ที่จุได้เยอะนะครับ ชาร์จไฟ 1 ครั้งสามารถใช้ได้ 1-2 วันนะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ กันน้ำครับ ในนี้บอก IP68 นะครับ แต่เท่าที่ลองใช้ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า IP X IP เท่าไหร่เนี่ยมันยังไงแต่ว่าที่ใช้งานจริง ในบางวันนะครับ บางครั้งเนี่ย เราทำงานไปเนี่ย แล้วเกิดฝนตก ฝนตกลงมาอย่างหนักเลย แล้วก็เราอยู่ไกลจากรถนะครับ ปกติเวลาหนุ่มสวนยางไปสวนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ อุปกรณ์เราก็จะไว้ที่มอเตอร์ไซค์ในตะกร้านะครับ แล้วก็เราก็เดินลงเข้าไปในสวนบางทีอยู่ไกลๆเลยนะครับ แล้วฝนถล่มลงมาเนี่ย เราก็จำเป็นต้อง ไฟฉายเนี่ยนะครับ เดินส่องสว่างตามทางมืดๆเนี่ย แล้วก็น้ำฝนก็ตกใส่นะครับ มันก็จะเปียกนะครับ ไม่แค่นั้นนะครับ ไฟฉายอยู่บนหัวแล้วเนี่ย ผมก็ลองเปิดนะครับ เปิดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากสวนมาบ้านนะครับ ลุยฝนแบบฝนหนักๆเลยเนี่ย หลายนาทีนะครับ ประมาณ 4-5 นาที ทำอย่างนี้หลายครั้งณตอนนี้ไฟฉายตัวนี้ก็ยังไม่พัง นะครับ ถือว่ากันน้ำได้ดี ดีมากนะครับฝนตกหนักๆเนี่ยฝนตกลุยฝนได้เลยนะครับลุยฝนแล้วก็พอกลับเข้ามาก็มาทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดซะ ก็ใช้งานได้ต่อนะครับ1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยังไม่พังยังใช้งานได้ดีนะครับ เก็บไฟได้นานแสงสว่างมุมมองกว้างสว่าง เหมาะเพียงพอกับการใช้งานกลางคืนนะครับ ทนทานนะครับแล้วก็ราคาไม่แพง เชียร์เลยนะครับใครที่จะซื้อไฟฉายคาดหัวสักตัวหนึ่งลงทุนนะครับ จากที่ไปซื้อไฟฉายตลาดนัด ดวงละ100ต้นๆนะครับ100 กว่าบาทเนี่ย เพิ่มเงินอีก 3-4 เท่านะครับได้ตัวนี้ไปแล้วก็ใช้ยาวๆเลยนะครับดีกว่า นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่นะครับมันจะมีสายชาร์จนะครับเสียบชาร์จได้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เสียบชาร์จได้นะครับตรงนี้จะมีสายชาร์จแถมมาในกล่องแล้วก็ ส่วนหัวชาร์จเราเสียบตรงนี้อีกด้านหนึงก็ต่อกับ อะแดปเตอร์ของ โทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ อะแดปเตอร์แบบนี้แหละนะครับเสียบชาร์จได้เลยนะครับแต่ว่าหนุ่มสวนยางไม่ใช้เนื่องจากว่ามันช้านะครับ เพราะว่าผมมีเครื่องชาร์จนะครับที่เป็นชาร์จสำหรับชาร์จถ่านนะครับ18650เนี่ยมีอยู่นะครับ นี่ครับก็แถมมาอย่างนี้นะครับถ่าน Trustfire นะครับ Rechargeable Battery 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ผมซื้อตัวนี้แยกมีตัวที่ขายแยกนะครับ ของยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะมีถึง 3,500 นะครับมีตัวหนึ่งแต่ว่า 3,000 นี่ก็ใช้ได้ 2 วันนะครับเปิด 4-5 ชั่วโมง 2 วันได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับเนี่ย18650 3.7 โวลต์ลิเธียมไอออนนะครับ ผมว่าเป็นแบตที่โอเคนะครับมันจะใหญ่กว่าถ่าน 2A นะครับ จะใหญ่กว่าถ่าน 2A อยู่หน่อยนึงนะครับ ข้อดีของเขาคือ โวลต์สูงจุไฟได้เยอะนะครับ ประจุไฟได้เยอะอยู่ได้นานนะครับ ประมาณนี้นะครับ Trustfire H5R นะครับ ใช้ดีขนาดไหนครับดีขนาดที่ว่าผมซื้อมา spare ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ใหม่เลยนะครับเอาไว้ในบ้าน ตัวนี้ใหม่เลยไว้ในบ้านนะครับตัวนี้ ซื้อมาเพิ่มนะครับเพราะด้วยความที่ ของดีราคาถูกคุณภาพดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่หนุ่มสวนยางจะใช้ไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับ ผมเคยใช้ยี่ห้อหนึ่งขึ้นต้นด้วยตัว N นะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวเหมือนกันนะครับ ราคาสูงกว่านี้ประมาณ3เท่าตัว ด้วย เป็นไฟฉายแบรนด์ที่มีแบรนด์นะครับ แบรนด์ต่างประเทศ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละครับมีสายคาดหัวอย่างนี้นะครับ ก็ใช้อยู่ก็ดีครับในเรื่องแสงสว่างอะไรต่างๆนี่ดีมากนะครับตัวนั้นสว่างดีฟังก์ชันอะไรดีมาก แต่ปัญหาคือ เขาบอกว่ากันน้ำนู่นนี่นั่นยังไงนะครับผม ใส่แล้วตากฝนอยู่ครั้งเดียว ฝนไม่แรงด้วยนะครับ นิดเดียวเองอะ พอกลับมาบ้านทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยวางทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเปิดไม่ติด พังไปเลยนะครับ สำคัญก็คือพังแล้วเนี่ยซ่อมไม่ได้ด้วยหาศูนย์ซ่อมก็ไม่มีนะครับส่งไปให้ช่างซ่อมก็ซ่อมไม่ได้นะครับก็ไฟฉายตัวนั้นก็ทิ้งเลยนะครับ แพงกว่านี้3 เท่า หนุ่มสวนยางก็เลยไม่ซื้ออีกเลยนะครับก็ ดีแค่ไหนก็ไม่ซื้อนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเป็นแบรนด์ที่ดีคิดว่ามันจะ ต้องทนกว่านี้ครับปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์นะครับแบรนด์ขึ้นต้นด้วยตัว N นะครับไม่บอกว่าแบรนด์อะไร พี่ๆที่เล่นไฟฉายก็ลองไปหาดูกันแล้วกันนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว N นะครับมีพยางค์2พยางค์นะครับ N 2พยางค์ แต่ว่าตัวชาร์จของหนุ่มสวนยางก็ใช้ของยี่ห้อนั้นแหละนะครับตัว N เหมือนกันนะครับก็ยังใช้ถึงปัจจุบันนี้ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยถือว่าดีนะครับดีระดับหนึ่งแต่ปัญหาคือไม่กันน้ำเขาบอกว่ากันน้ำได้อย่างงู้นอย่างนี้มีซีลยางอะไรแถมมาให้หมดนะครับแต่ว่าตากฝนครั้งเดียวจบเลย แต่ตัวเนี้ย หลายครั้งแล้วครับ ตากหลายครั้งแล้วยังใช้ดีอยู่นะครับ ทนทานอยู่ยังไม่พังนะครับเนี่ย ดูจากสายก็ได้ครับสายเนี่ยเริ่มย้วยแล้วนะครับ ผมบอกถึงระยะเวลาในการใช้งานของผมนะครับ เนี่ย ก็เลย มาบอกต่อนะครับใครที่ สนใจที่จะใช้ไฟฉายนะครับอาจจะไม่ใช่เฉพาะการทำสวนหรอกครับ เอาติดบ้านไว้เวลาไฟฟ้าดับนะครับ หรือไป สวนไปไร่ไปป่าไปเที่ยวป่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับสำคัญคือน้ำหนักไม่หนักมากนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าในกล่องระบุไว้ไหมนะครับ41 กรัมนะครับนี้ แบบไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ41 กรัม ก็บอกว่าอยู่เปิดได้นาน168 ชั่วโมงต่อเนื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถือว่า ใช้ดีนะครับตอนสั่งมานี่ตัวนี้ผมสั่งพร้อมแบตเตอรี่ด้วยนะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยทีแรกก็ เข้าใจว่าจะเป็นของไม่ดีนะครับแต่ว่าพอลองใช้งานแล้วแบตดีเพราะว่าหลายๆยี่ห้อเนาะที่สั่งจากจีนมาเนี่ย แบตเตอรี่นะครับในส่วนของความจุแบตเตอรี่เนี่ยที่เขาแจ้งไว้ตรง ในฉลากเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรง เขียนไว้เยอะนะครับแต่จริงๆจุได้ไม่เยอะ แต่ตัวนี้ ตรงสเปคตรงฉลากนะครับ พอทดลองใช้แล้วถือว่าโอเคเลยยี่ห้อนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยมีนะครับ มีอยู่นะครับใช้ดีเลยนะครับของดีราคาไม่แพงนะครับเหมาะสมกับราคานะครับค่อนข้างถูกด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับ คุณภาพขนาดนี้นะครับ เรื่องการซ่อมแซมไม่ต้องห่วงครับ ก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าศูนย์ซ่อมมีไหมนะแต่ราคานี้คือใช้สักปี2ปีแล้วพังเนี่ยทิ้งได้เลย คุ้มค่านะครับแต่ตัวเนี้ยมันยังไม่พัง เก็บเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวสักพักหนึ่ง อาจจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับสแปร์ไว้ ใช้งานได้ดีนะครับ Trustfire H5R นะครับไฟฉายคาดหัว ที่ คุณภาพ โอเคนะครับ ชอบตรงที่ว่ามันกันน้ำนี่แหละครับ ลุยฝนตกหนักเลยนะครับลุยฝนตกหนักลุยจากในสวนมาที่รถ ขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เปิดตัวเนี้ยลุยฝนมาอีกนะครับสองทางมา ไม่พังใช้ได้ดีนะครับเดี๋ยวให้เปิดให้ดูไฟ นะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า สภาพแวดล้อม ถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์เนี่ยกับของจริงนี่อาจจะแตกต่างกันนะครับนี่ step 2 step 3 step 4นะครับ 1 2 3 4ครับแล้วก็สำคัญคือเขาจะจำนะครับ อย่างสมมติเนี่ยผมเปิด step 1นะครับแล้วผมปิดด้วยการกดค้างไว้แล้วปิดปุ๊บนะครับ ถ้าผมเปิดมาอีกครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเป็น แสงสุดท้าย ที่เราตั้งค่าไว้นะครับเนี่ยว่าถ้าผมเปิดระดับ2นะครับแล้วผมปิด ปุ๊บนะครับ ผมจะเปิดอีกทีผมกดค้างไว้ เขาจะเป็นระดับ2นะครับ เนี่ยไฟฉายราคาหลักร้อยนะครับ ทำได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ ทนทานนะครับใช้งานแบบสมบุกสมบันหนักๆเลยก็ไม่พังนะครับ step 3นะมันจะจ้าแล้วก็มุมมองเห็นไหมครับแสงมันจะกว้าง ถ้าเราอยู่ในที่มืดเนี่ยแสงมันจะกว้างเราจะมองมุมมองในการทำงานเนี่ยจะมองได้ดีนะครับ เหมาะกับแคมปิ้งนะครับเดินป่าทำงานนะครับอยู่ในบ้านหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เรามองแสงกว้างมุมมองกว้างเนี่ยมันจะทำให้ทัศนวิสัยในการมองเราดีนะครับ ระดับ4นี่ก็จ้าเลย600ลูเมนนะครับ600ลูเมนนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะอยู่ในที่มืดสนิทแล้วก็เปิดเนี่ยโอ้สว่างจ้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ปุ่มก็มีปุ่มยางนะครับ ปุ่มยาง ชาร์จตรงนี้หรือว่าถอดมาชาร์จข้างนอกก็ได้นะครับใส่รัดหัวเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับเป็นแนวทางเผื่อใครที่ สนใจในอุปกรณ์ที่จะไปใช้งานนะครับ ตอนนี้หนุ่มสวนยางก็จะเปิด playlist ใหม่ชื่อว่า แสงสว่างนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีไฟฉายตัวไหนที่โอเคนะครับใช้งานแล้วดีเนี่ยก็จะมาถ่ายทอดให้ดูครับผมวันนี้ สมควรแก่เวลาสวัสดีครับ